โอเควันนี้เซิร์ฟ Overstyle มีแอดมินชื่อออมสปอร์ต แล้วก็ฟียงฟียง ยงยงอยู่ไหน
ครับผม
มา มารายงานตัว
ครับ ไม่เอาไม่เอาน้องหมีละไม่เอาน้องหมีก่อนละครับ
พี่หมีเขาเงียบ
โอเค
อ๋อ
เอ๊ะพี่หมีพี่หมี
โอเค
เนี่ยฟรีแบร์
รายงานตัวครับน้องหมี
โอเคฟรีแบร์ชื่อฟรีแบร์
อ๋อครับผมชื่อหมีครับ
โอ้
สวัสดีครับชื่อหมีนะครับ
โอเค
การเสร็จแล้วไปเลยเหรอครับพี่หมี
นี่พี่ยง
จบยังเนี่ย
ยังยังยัง
ยังยัง สวัสดีครับ
จบก่อน
สตาฟสตาฟซันดี้นะ
รู้ได้ไงเนี่ย
ฉันดีอ่ะ
อยู่ไหนอะ
ที่ใส่ skin ผู้หญิงอะ
โอ้มีเป็นร้อยคนครับมีเป็นร้อยคนครับ
ไหนอะไหนอะ
ตีน่ะ
เนี่ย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  T E N N อ่ะ
เอ๊ะ
ไหนวะไหนไหน
นี่ไง T E E N อ่ะ
ผมแดงผมแดง
ผมแดงตรงเนี้ย เนี่ยผมยืนอยู่เนี่ย ที่ผมยืนอยู่เนี่ยหมี เอ๊ะออม
อ๋ออ๋อ แล้วทำอะไรต่อดี
น่ารัก
มีแจกของ
แจกของเซิร์ฟ
อ๋อแจกของแจกของมีไม้อะ ไม้อะไรบ้างอะ
ไม้ไม้ขาว
มีเดี๋ยว
ไม้โอ๊กไม้ขาว ไม้ป่าทึบ
ป่าเถอะ ไมโอ และ
เออมีหินหยาบ
หินยาว
ตกด้วย
แก้ว
เอ้ยใครเอาให้แทงทองผม
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไม่ใช่กระจกเหรอครับกระจกเห
มีสเต็ก
มีส
รอครับ
คนที่ให้ไอ้นั่นอะแท่งทองอะ
เออใครอะ
มันจะเอาไอ้นั่น
มีขวานเหล็กครับ
หนึ่งพันหนึ่งพัน
ดิน
ขวานเหล็กอีเตอร์
ดิน เป็นเรื่องแสง
อีเตอร์เหล็ก ดาบเหล็กแล้วก็ อีกเยอะแยะ
เออเต็มเลย ช็อปยังทำไม่เสร็จนะ
ตอบยังทำไม่เสร็จเหรอมีชั้นเดียว
อ่านี่อ่ะ
แคนดี้บูใคร
อ่า shop shop เสร็จแล้ว
วะ
shop สร้างเสร็จแล้วครับ
พี่ออมพี่ออม
คุณออมครับ
ฮะ
คนที่ยืนอยู่ตรงบ้านอยู่ตรง
shop shop shop
B U G U G อ่ะ
อ่าอ่า
shop shop สร้างเสร็จแล้วครับคุณออมครับ shop สร้างเสร็จแล้วครับ
เขาเป็นโอพีครับ
โอเคงั้นไปดูเลย
นี่ครับ
ไปดูไปดูไปไปดูไปดูไปเฮ้ยไปไหนไปไหน
ป้ายสุดท้ายเลยน้อง ทางนี้ครับ
ตอบอยู่นี่
ทางนี้ครับเอ้ยเลยครับ
ผมหลุดนะผมหลุด
เลยครับเลยครับ
มานี่มานี่
ทางนี้ครับ นี่ฮะดัดแปลงโดยน้องหมีครับ
โอเคนำไปเลยครับ
โอ้ยคนสร้างนะ
อ่ะจึ๊บ
ดัดแปลงน้องหมีฮะ
โอเค
ไหนครับเจ้าของ
โอ้คน
ครับ
shop
สร้างคนสร้าง
ไหนคนสร้าง
ไหนคนสร้าง
เอ้ยคนสร้างไม่อยู่ใน shop เฮ้ยเฮ้ยคนสร้างเฮ้ย
คนสร้างคนสร้าง
หลุดครับหลุดครับ
ไหนตั้งไปไหนตั้งไป
หลุดครับหลุดครับคนสร้างไปแล้วครับ
ตั้งไปนี่หนูเองเลยเนี่ย
เนี่ยเรื่องรู้เรื่อง shop มากที่สุดหรือเรื่อง
ทำชั้นสองครับทำชั้นสองครับ
รู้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 เรื่องเกม Minecraft มากที่สุดคือน้องแซนนะฮะประจำเซิร์ฟ
เอิมเอิม
โอเค
โอเค
โปรเทคหาย
อ่าพด
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ protect ไม่ขายเออขายขายขายแต่
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋ออันนี้หนูแซนเขาเก่งครับเขาให้เขาให้เขากำหนดเองเลยครับ
ยงพี่ยง
อ๋อ
ยง
ครับครับ
ยง
ครับผม
เมื่อเช้าเป็นไงแหลกไหม วงจรแตกวงจรแตก
ใครใครใคร คุณคุณคุณใครไม่ปิดวงจรนะครับ
เมื่อเช้าเซิร์ฟดับไป
เมื่อเช้า
ใช่เซิร์ฟดับไปทีนึง
ทีนึง
เออ
ก็คือ
เออ
ไม่มีใครปิดวงจรเนี่ยแล้วซอมบี้ตรงนี้มันเกิดอะเนี่ยตรงเนี้ย
เอิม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 
อ๋อ
อ๋อ
ที่น้องหมีเขาทำไว้อะมันเกิดเยอะ ในเนี้ย
อ๋อ
เกิดมากเกินไปแล้วมันกระตุกเซิร์ฟหลุด
อ๋อ
ทำได้
ดับทั้งเซิร์ฟเลยเมื่อเช้า
ดับทั้งเซิร์ฟเลยเช้า
เอิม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 
ใช่ ตรงนี้เลยอุดไว้อะมันเป็น ที่อันตรายน้องหมีก็สร้างไม่ดูเลย
ด้วย ด้วย
เนี่ยคนสร้างฮะคนสร้างไปไหนครับคนสร้าง กลับมาครับคนสร้างลงมาครับ
ผู้สร้าง
สร้าง
สร้างนะมีแบร์ เออเมื่อวานรู้สึกหนูหนูแซ่เราจะทดลองเรื่อง Herobrine ด้วยไหมเหรอ
เอิมเอิมมันก็ปรากฏตัวก็ปรากฏตัวแต่มัน
มันก็ปรากฏตัวแต่มัน
ไม่สำเร็จครับไม่สำเร็จครับ
โอเคครับ
ไม่สำเร็จไม่สำเร็จไม่สำเร็จ
ก็ วันนี้น้องหมีเขาเกิดอารมณ์ยังไงไม่รู้อยู่ดีก็รู้สึกชอบ Herobrine ขึ้นมา
อ๋อ
เลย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 ไปค้นคว้าเรื่อง Herobrine มาทั้งวันเลย คือไม่ได้เล่น Minecraft เลยเออไม่อยู่เลย
สรุปคือ
ไม่อยู่ในเซิร์ฟ
ไม่ใช่มั้งไม่ใช่มั้ง
พี่หมีพี่หมี
เฮ้ยแน่ใจ
มีสายฟ้าป่ะ
เราถามนายนายยังบอกเลยว่าโหนายรู้มากเลยวันเนี้ยอยู่ดีนายเดินบอกเอ้ย
ยืมสายฟ้ายืมสายฟ้า
Herobrine อ่ะมันอยู่ใน Minecraft เวอร์ชันหนึ่งจุดหกกับหนึ่งจุดเจ็ดอ่ะโหอยู่ดีมาบอกผมเลย
เออ
ผมก็ ผมก็เดินเล่นอยู่ในเซิร์ฟเขาอยู่ดีเขาเดินเข้ามาทักเฉย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ ผมอยากเจอ อานะชุอานะคนนะครับคนนะครับ
ครับครับครับเดี๋ยวผมปิดเอง ที่ต่อไปเลยฮะ
ไหนอะไหนอะ
บ้านแอดมิน บ้านแอดมินเลยบ้าน
กลับสภาก่อน
ไปสำรวจบ้านแอดมินไป
ไปสำรวจว่าคนอื่นนะ
หรือว่าคนอื่นเนี่ย
บ้านแอดมินนี่แอดมินนี่นี่นี่
บ้านคนอื่นแอดมินมันส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีบ้านไปเถอะไป
ไปที่ไหนกันดีไปที่ไหนกันดี
ตรงนี้ เออ เรื่องเครียด
ทีพีไปเลยครับพีไปเลยทีพีหาคนแล้ว
ต้อง กิวกิวกิวเอ้ยไม่ต้องไหวหรอกกิวนะมันใหญ่เกินใหญ่เกินนะ
ใจจนทุบไม่ได้ได้
นี่ดีกว่ามานี่ดีกว่าที่ที่
ออมมานี่ก่อนดิมานี่ก่อนดิ
ที่ที่หลักเราหมีน้องหมีครับน้องหมี
ออมพี่ออมออมพี่ออม
ที่หลักเรา
อ่ะ
ที่เด่นเราที่เด่น
เนี่ยฝีมือไปยงเลยครับยงเลยครับ
อะไรครับผมผิดปะล่ะครับ
บ้านเลยเนี่ยมาดูดิมาดูดิ
เนี่ยครับบ้านครับคนรวยครับคนรวยครับ
อะไรอ่ะ ผิดปะล่ะเนี่ยผมปักไว้อย่างเงี้ยการอย่างเงี้ย
แก แก
ดูมันสร้างดูมันสร้างเนี่ยครับ
มันดีนะ โหคุณไม่ดูมานี่มาดูหลุมนี้อ่ะผมทำไม่หนักตรงนั้นอีก
ไหนหลุมไหนไหนหลุมไหน
เนี่ยลงลงไปเลยเนี่ยหลุมเนี้ย เนี่ยหลุมนี้ครับลงมาเลยครับ
โอ้โอ้
เข้าไปดูครับ
โอ้โห โอ้โห
เนี่ยอยู่ดีมันก็ไอเนี่ยมัน generate ขึ้นมาเองแล้วมันก็เป็นไอเนี่ยมันเป็นเหมือน เหวลึกๆอ่ะผมก็กันซอมบี้มันเกิดอ่ะผมก็ปักแม่งเลย
เววีนะเววีนะ
เออเออ
แล้วการซอมบี้
แล้ว
ไปเขา
เกิด
นี่นี่
แสบไปเขาแสบไป
การซอมบี้
นี่ดีกว่านี่นี่ อันนี้อันนี้ป่าผมเองเนี่ยป้าป่าผมเอง
บ้านป๋าบ้านป๋า
มองไปแล้ว
หลุมศพครับหลุมศพครับ
มองไปแล้ว
พี่ยองพี่ยองพี่ยอง
มองไปแล้วครับ
พี่โดมจะคุยด้วยโดมจะคุยด้วย
เนี่ยมองแล้วครับเดี๋ยวครับ
โอ้โอ้
เนี่ย เนี่ย
เอาเอา
เนี่ย
บอกเขาว่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
หลุมเนี่ย แป๊บนึง นี่ครับ
ใครไม่ปักป้ายชื่อด้วย
ขวัญแดกคนตาย
ขอตั้งขึ้นนะขอตั้งขึ้นนะ
ของขวัญแดกคนตายฮะ
ยอง ยอง ปียองปียอง
ของขึ้นนะครับ
ครับผมครับมีอะไรครับ มีอะไรครับคุณโดม มีอะไรครับ
โอ้
อะไร อะไรครับคุณโดม
ดึงผมเข้าไปหน่อยอ่ะ
เอออ่าอ่าอ่าคุณออมเอาไหมครับเอาอีกสักคนไหม
อ่ะเอามาก็ได้ครับเอา
เอาตัวพูดมาก
ตลกคุณ
มาก็ได้ครับ
เอาตัวพูดมากอีกสักคนนะโอเคครับดึงดึง
ตลกใหญ่ตลก
User was moved to your channel.
โอเคครับตัวพูดมากมาอีกคนนึงแล้ว
เอาว่าไงเนี่ยเอาว่าไงเนี่ย
เห็น เห็นเห็นหน้าแซมไม่ได้ตัวเนี้ยเออเอ้ยไม่ใช่ดิอีกคนนึงผิดผิดผิด
ไป ไป
ไปที่ต่อไปเลยฮะหมี นำเลย แถวนี้คุณรู้จักดีนี่ผมไม่ได้
โอ้นี่มันตึกโวเทสนี่หว่าโวเทส
ผมไหน <laughs> ตึกโอเทส
ไหนไปไหนกันต่อดี
เดี๋ยวเดี๋ยวตามตามน้องหมีไปตึกโอเทส
เต้นลงมาเต้นลงมา
โอ้โห ไว้ครับมามามาเอ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็นคุณหมี
โอ้โหมัน
ป่าดงเขาออก
ใจเย็นครับ
เริ่มเลย
มาไม่ได้ออกมาไม่ได้
ใจเย็น เฮ้ยหมีใจเย็นเฮ้ยคุณคุณใจเย็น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 เฮ้ย เฮ้ยเขาอนุรักษ์อยู่เฮ้ย เฮ้ยเขายังรักษาอยู่เฮ้ยอย่าใจเย็นใจเย็น
ผมจะถล่มมันครับจะถล่มมัน
เฮ้ย นายนายนายแค้นมากนายก็อย่าทำอย่างนี้เลย รู้ไหมมันเสียของโอ้โหไอ้หมี
เออเออ
อ่ะเหอะตามสบายลืมไปเซิร์ฟมันบล็อกไว้
ตามวงคุณอยู่ไหนแล้วครับ
มันเป็นปลั๊กอินครับ
ครับครับ
อยู่ไหนกันแล้วอ่ะอยู่ไหนกันแล้วอ่ะ
เราต้องสร้างบ้านด้วยระเบิดนะด้วยระเบิด
ทีพีมาครับทีพีมาครับ นี่ดีกว่านี่แนะนำฟาร์มครับ ฟาร์ม ฟาร์ม นมวัวไทยเดนมาร์กครับ
ใช่
เลี้ยง
ใช่
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ครับหน่อยพี่โยครับหน่อยพี่โย
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงวัวไว้กับหมื่นตัว
เลี้ยงแกะนี่ไม่ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ
เลี้ยงเลี้ยงแกะไม่มีเออมีประโยชน์อย่างเดียวครับไว้ไว้สร้างเตียงได้ครับส่วนหมูมีประโยชน์คือเป็นอาหารส่วนไก่อ้าวหายไก่หาย
โอ้โห
ไก่หลุดคอกไก่หลุดคอก
ไก่ไก่หลุดคอกครับ น่าสงสาร น่าสงสารไก่หลุดคอก
เออเออ
เฮ้ยมีรูด้วยอุด เดี๋ยวน้องไก่ตกไป
ไม่ต้องตกไปแล้วครับออกเกือบหมดคอกแล้วครับ
<laughs> อันนี้จริงครับเมื่อเช้ายังเห็นลงไป
เราก็มาทำลูกไก่กันนะลูกไก่นะดูนะ
เนี่ยผู้เชี่ยวชาญครับ
อะ
ผู้เชี่ยวชาญฟาร์มไก่ฮะฟาร์มไก่แห่งชาติ
ออกมาเป็นร้อยเลยมาเป็นร้อยเลย
ผู้เชี่ยวชาญฟาร์มไก่แห่งชาติ เนี่ยครับคุณออมถ่ายคนนี้เด่นหน่อยเนี่ยคุณออมถ่ายคนนี้เด่นหน่อย เนี่ย
นักผสมพันธุ์นะ
ผู้
นักผสมพันธุ์
ผู้ผู้ผู้เชี่ยวชาญฟาร์มฟาร์มไก่แห่งชาติ
โอ้ลูกไก่ออกมาเป็นลูกไก่ออกมาเป็น
ไปเถอะครับไปไม่สนใจมันหรอกไปไปไป
ไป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 
ไปไปกลับสภาไปดูเอ้ยไม่ต้องหรอกเดี๋ยว มันมีกิวหนึ่งอ่ะเออผมจำไม่ได้มันอยู่ทางไหนกิว
แบงคาร์ฟว่า
อยู่แถวบ้านเรานี่แถวบ้าน
แบง
ครับว่า
เรานี่แหละ
กิว
ยากุซ่ายากุซ่ายา
ไอเนี่ย
ตึกวัวตึกวัว
กุซ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ยากุซ่า กิวยูนิตอ่ะเออ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้เปล่าไม่รู้นะ
เดี๋ยวผมจะไปดูที่แถวๆเนี้ยแหละ ผมจำได้อยู่แถวๆนี้เดี๋ยวผมใช้ speed แล้วกัน
ตอนนี้ผมเดินช้าที่เดินช้าที่ เออรู้ พี่ยงบ้านเราอะหลังบ้านเราอะมันจะมีอยู่จะมีอยู่ขาว
ครับผมงั้นเดินครับอ้าว
หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
ว่าแต่บ้านผมอ๋อเจอแล้ว เฮ้ยขาวๆมันก็ตึกนี้ดิครับเนี่ยมันตึกเนี้ยไม่ใช่แล้วครับ ผมผิดแล้ว
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยเอ้าอยู่แถวเนี้ยเอ้าอยู่แถวเนี้ย
เดี๋ยวเราจะโชว์การวิธีการหาแร่แบบโคตรเร็วครับ
ดูนะเห็นละเห็นละเห็นละ
แบบมาถึงปุ๊บเจอแป๊บเลย ไหนอะ
ที่พื้นอะที่พื้นเต็มเลยเต็มเลย
เต็ม
ครับครับ
ทั้งถ่านทั้งถ่านทั้งเหล็ก
ทั้งเหล็ก
โอ้ผมผมรู้ครับว่าแร่มันอยู่บนพื้นครับไม่ต้องบอกผม
เออเออ
นี่ถ้าโหลดตัวเกมทางเซิร์ฟเวอร์
ถ้าเราตก
กด X ทีเดียวมาบึมเลย
เซิร์ฟเวอร์โหลดอยู่เห็นไหมถ้าว่าดูแผนที่
เนี่ยครับ คือเหตุผลที่เอาแซนมาไม่เสียแรงอะคือบ่นทั้งวันนะบ่นได้ทั้งวัน เออขำขำเฮ้ยเร็วเกินแล้วเบรก
นัดมันงอนแล้วมั้ง
เออพี่ยงยง
เฮ้ยแล้วว่าเราทำอะไรดีวะ
ยงยง
ทำอะไรครับ
connect เขาว่ารหัสอะไร
เอออย่า
connect อะ connect
ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ครับ ขออัดคลิปจบก่อน
อัพอัพตอนนี้คุณอยู่ไหน
คุณครับเมื่อไหร่คุณจะสร้างคุกครับ
ปุ๊ก
ยังไม่มีเวลาทำเลยครับ
ครับ
วันนี้ก็ไฟดับทั้งวันเลย
ตอนนี้ก็มีตำรวจก็ไม่ไม่มีตำรวจก็ไม่มีประโยชน์นะครับ
เอิ่มโดมพี่โดมอยู่ในสายที่ใช่ปะ
โทษทีฮะเอาหมาไปเก็บครับ แม่งกวนนะ
อ๋อครับ
มันมันมันไม่ได้กวนแค่นั้นนะมาเล่นขึ้นหัวผมอะเออ มาครับต่อครับ
มาหรือแมวหน้า
คุณนอนอยู่นะครับนอนอยู่นะครับ หมาขึ้นหัวได้ขึ้นหัวได้
โหใครจะไปเหมือนคุณครับ
ไปไหนกันต่อดี
เดี๋ยวผมเช็คอะไรก่อนนิดนึง เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบเอ็ด โอเค ไปกลับสภาไปดูวาร์ปต่อไป
โอเค ทับสปาว
โอ้
นี่ครับ มี
ว้า
warp home ด้วย
ว้า
เราต้องไป warp ไป
ครับผม
warp home ดีกว่ารู้สึกจะ
บ้านแอดมินอัมแอดมินอัม
บ้านแอดมินอัมครับจำได้ ไปครับ เดินทางครับ เออมีครับ มีครับ
ครับ
เพื่อนเพื่อนที่เรารอคอยมาครับ เห็นอยู่ดีๆครับ มันมันบอกว่าคอมมันเสร็จไวครับ มันก็ไอ้นี่ครับ มันบอกว่าต้องลงใหม่หมดเลย แล้วมันมาโวยผมเฉยเลย
ไว้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้ว่า
เปล่าครับ ไอ้ไอ้นัทครับ มัน
อ๋อ
มันเป็นหลายแต่ไรแล้วไอ้ผมเคยไอ้นัทนี่แหละ
อ๋อ
คอมมันเสียใช่ไหมผมเคยไปหลอกไอ้แซมครั้งหนึ่งว่ามันโดนรถชน ไอ้แซมเขาเชื่อสนิทเลย
ก็เหมือนโดนรถชน
ดีกว่า
เหมือนโดนรถชนอ่ะ
อะไม่ออนเลยไม่ออนเลย
โอ้ยก็บอกคอมมันเสีย นี่ดีกว่าลงพื้นบ้างลงพื้นดินเลยครับ
โอ้หนูรู้พี่ยงหนูรู้พี่ยงชอบ
โอ้ชอบ
ลงจอดครับลงจอดสนามบินครับเออไม่ใช่ฮะ
อืม
นี่นี่นี่ นี่ฮะชุมชนกลางน้ำ เนี่ยชุมชนกลางน้ำ
มีคนอยู่ด้วยมีคนอยู่ด้วย
ผมรู้สึก อ่ะครับมีอยู่แล้วครับ
ลอยได้ลอยได้
แล้วน้องหมีเรา
มันคือพี่หมีครับพี่หมีครับ
มันคือ
ใช่เหรอครับ
ลอยได้ลอยได้
น้องหมี น้องหมีเขาอยู่ไหนอะเนี่ยแล้วน้องหมีเรา
อยู่เนี่ยไอ้นายชิปเปอร์นายเปอร์
โอเคครับแล้วน้องออมเรา
ลอยอยู่ข้างหลังลอยอยู่ข้างหลัง
อยู่ทิศไหน
อยู่ข้างล่างครับอยู่
พี่อะ
ไหนครับ
ข้างล่างครับ
โอเคครับ เนี่ยอ้าว
น้องโดมอยู่ไหนน้องโดมอยู่ไหนวะเนี่ย
คุณ อ้าวน้อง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 โดม
หายไปไหนหายก็ไม่รู้เลยก็ไม่รู้เลย
โหรู้สึกบ้านนี้เขาจะผูกพันกันมากเนี่ย เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะรักมากเลยในบ้านหลังนี้ ออมคุณออมบินมาดูดิข้างบนเนี่ย
โอเค โอเค
รู้สึกรู้สึกจะรักกันมากเนี่ย ในเมื่อเขารักมากเราก็ต้องเลี้ยงไว้ในบ้านเขาสักสองสามตัว
แฟนอยู่ไหนอะแฟนอยู่ไหนอะ
ไอ้อะพี่
บ้านใหญ่แจ็คพอตแตกหนึ่งสองสาม
เออ เออ
โอเคฮะไปเราให้ของขวัญครับ เห็นเขารักกันมาก
คนละคีเปอร์
ใช่ฮะรักจนทำสวนหลังบ้านเป็นหน้า creeper คุณหมีฮะคุณจะไปลบที่ไหนฮะไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วครับ
ไปต่อน้องแดนไปต่อน้องแดน
เร็วๆครับไปเถอะไปไป
เฮ้ยผมรักนั่งผมรักนั่งหมูเนี่ย
ฮะ
ตรงนะพี่โดมด้วยพี่โดมด้วย
ครับผม
ผมลอยได้เนี่ย
เอาครับมีครับที่ต่อไปฮะ
ก็ลอยได้อยู่แล้วก็ลอยได้อยู่แล้ว
ขนาดอยู่บนพื้นลอยพื้นยังลอยเลย
ครับครับ นี่ฮะเนี่ยผมเคยหลอกตรงเนี้ยเนี่ยมีเขาบอกว่าอยากเจอหมู่บ้านเอ็น
อืม
พี ซี
ตรงไหนตรงไหน
แล้วตรงเนี้ย ตรงเนี้ยผมหลอกเขาว่าเป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี คือมันเป็นหมู่บ้านใช่ไหมแล้วผมก็เอา เอ็น พี ซี มาเสกไว้
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เรียกเขามาดู
เออเออ
แล้วเขาก็มาโวยผมเฉยเลย
โอยว่าโอยว่า
อยู่ดีเขาบอกอะไรมึงไปหาดีๆดิแล้วก็อะไรของเขาไม่รู้
เออเออ
เดี๋ยว
อ๋อ
ผมแม่งโวยจนผมโดนเกือบโดนมันฆ่าครับ ไปเถอะผิดที่แล้วเอ้ย นึงนะ เห็น ไปไปกลับกลับ เป็นทิศเป็นทิศ
มีที่ไหนไหม
หมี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 หายมีหายอ๋อเจอเอ้าไม่ใช่อันนี้โดม หมีอยู่ไหนครับ
ตรงเขากำลังเล่นกำลังเล่น
เอ้ย อย่าบอกนะ หมีอย่าบอกนะว่าคุณยังไม่รู้จักหมูอ่ะ
เอ้ยยังอยู่ที่นั่นอยู่เลยนี่นั่นอยู่เลยเหรอ
เอ้ย
เขาไปไหนกันแล้ว
เอ้ยไปแล้ว
ไปไหนกันแล้ว
ไปแล้วเร็วๆไปนู่นไป เอ้ยอย่าถือ ที เอ็น ที ขอร้องเออ เออเออเออ จะให้จะเรียกว่าไงดีอ่ะ เอ้ยคุณออมมาถ่ายมาถ่ายตรงนี้นิดนึง อยากทราบว่ามัน แป๊บนึงเดี๋ยวผมเรียกคุณมาทีพีมาเลย
โอเค
โอเค
เอ่ม โดนทิ้ง
อ้าว ที เอ็น
โอ้ย
โอ้
อยากรู้ว่า
โอ้
เขามีความเกิดโกรธเคืองอะไรกับบ้านหลังนี้ เอ้ย
แต่วาง
อยากเป็นเกมโม
หมี
ไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมา
แต่วางไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมา
ครับถ้าเกิดอยู่ดีแล้วปลั๊กอินแม่งเด้งหลุดอ่ะจะชิบหายกัน
ก็จบเลย
ก็
ไม่ไม่จบอ่ะชิบหายทั้งเมืองครับ
หยุดเลยดีกว่ามั้งเลยดีกว่ามั้ง
ไปแล้วไปแล้วครับ
เอ๊ะติดแล้ว
ทำมากเป็นรู้เปล่า
ตึ้มเกิดเป็นผมเกิดเป็น
มันไปแค่บล็อกเดียว
อ้าวเฮ้ย
มัน
บล็อกเดียว
ไปเตอะน้องหมีไปเตอะ
พี่หมีพี่หมี
ปลั๊กอินครับ
ปลั๊กอินครับ ครับไปครับ
ไปครับไป ไปครับไปแล้วครับ ไปเถอะครับ
พี่ออมพี่ออม
อืม
อันนี้ช่วยให้อันนี้ช่วยให้ใช่ไหมขี่ใช่ไหม
ถ้า เออไปเถอะทีพีมันไปเถอะไปไปไป ปรับเป็นเช้าดีกว่ามองไม่ค่อยเห็นเลย โอเคฮะเปิดงาน
เอ้ยนี่มันพี่ผมนี่ผม
ไหน เฮ้ย
ไอไอ
ไม่จริงนั่นเพื่อนผม
ไหนไหน
เฮ้ยอย่ายุ่งนี่เพื่อนผม ไม่พี่คุณ
เพื่อนมันทำให้คุณตายได้
เพื่อนมันทำให้คุณตายได้
เปิดเปิด
เฮ้ยไม่เป็นไรผม นี่ เดี๋ยวดู
ไปว่าคุณเริ่มทำอะไรเริ่มทำอะไรบิวบิว
ผม นี่
อ้าว
ทำไมทำอย่างนี้
ใครฆ่าเพื่อนผมอะ
ทำไมทำอย่างนี้ แสงเป็นโหดร้ายอ่ะ
เขาปรากฏตัวขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เย้
อังอังอัง
เรา เราจะเอ้ยเราต้องพิสูจน์ความรักครับหมี ในการ
มันไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย เอ้ยคุณคุณแซนไปเสก creeper ตรงนู้นตัวหนึ่งดิ นี่เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ความรักให้ดู
อะ
ตรงนี้ครับฝั่งนี้ครับอย่าไปฝั่งนู้นครับ
มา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 
ตัวหนึ่งครับเสกไปตรงนู้นตัว
เป็นเรียงเลยเป็นเรียง
ผมบอกตัวเดียวอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเรารักกันไม่เหรอเฮ้ย
น้อง
ใจเย็นเฮ้ย
น้อง
เฮ้ยใจเย็น
อันหนูกลับบ้านก่อนนะบ๊ายบายหนูเด็กหนูเด็ก
ครับผม ไปแล้วหนึ่ง
เจอกันเจอกัน
โอ้ย
อย่าลืมฝังศพให้ด้วยนะ
User disconnected, User disconnected from your channel.
นะ เนี่ยคือผมต้องเสียเวลาเดินไปอีกต้องเสียเวลาทีพีอีกนะเนี่ยความรักของคุณเนี่ยล่ะ เนี่ยทำให้ผมตายหา
มีอะไรไหม ไม่มีจบคลิปแค่นี้
มีเยอะมีเยอะมีเยอะใจเยอะแยะครับเซิร์ฟ
ว่าอัพโหลดไม่ไหวอัพโหลดไม่ไหว
เอออัพไปก่อนอัพไปก่อนสิบห้าสิบห้านาทีอ่ะเออ อัพเสร็จแล้วค่อยมาอัดต่ออ่ะปิดคลิปเลยครับ
โอเค เดี๋ยวเจอ part สอง
ครับผม